ยินดีต้อนรับสู่กระบวนวิชากล้วยไม้วิทยา ดิฉันณัฐาโพธาภรณ์เป็นผู้สอนกระบวนวิชานี้ค่ะ กล้วยไม้ที่ท่านมองเห็นอยู่นี้ หลายท่านอาจจะนึกว่าทำไมธรรมชาติถึงรังสรรค์ให้กล้วยไม้ได้สวยงามขนาดนี้ จริงๆ แล้วกล้วยไม้เหล่านี้เป็นพันธุ์ลูกผสมที่ได้มาจากฝีมือของมนุษย์ทั้งนั้น วันนี้เราจะมาดูขั้นตอนในการปรับปรุงพันธุ์ และก็วิธีการคัดเลือกพ่อแม่พันธุ์ที่จะนำมาใช้ในการปรับปรุงพันธุ์ให้ได้กล้วยไม้ที่สวยงามอย่างที่ท่านเห็นอยู่ในปัจจุบันนี้ เราจะมาดูรายละเอียดกันค่ะ หลักการปรับปรุงพันธุ์พืชนะคะ โดยทั่วไปอย่างที่ดิฉันได้กล่าวมาแล้วนะคะ ในส่วนของโครงสร้างของดอกกล้วยไม้นะคะ นักปรับปรุงพันธุ์นะคะ จะต้องเข้าใจถึงโครงสร้างของดอกกล้วยไม้ ที่จะนำมาใช้ในการปรับปรุงพันธุ์ก่อนนะคะ กล้วยไม้แต่ละชนิดจะมีโครงสร้างของเกสรเพศผู้เพศเมียนั้นคล้ายคลึงกันอยู่นะคะ แต่ก็จะมีกล้วยไม้บางชนิดที่มีลักษณะโครงสร้างของดอกที่แตกต่างกันออกไป ไม่เหมือนกับกล้วยไม้ชนิดอื่นๆนะคะ ซึ่งก็ได้กล่าวไปแล้วในบทที่พูดถึงลักษณะเด่นของดอกกล้วยไม้นะคะ นักปรับปรุงพันธุ์นะคะ ควรจะมีความรู้เกี่ยวกับด้านพันธุกรรมของกล้วยไม้อยู่ด้วยนะคะ เพราะว่ากล้วยไม้เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นพืชที่มีความสามารถในการผสมข้ามได้ดีนะคะ แต่การผสมข้ามที่ข้ามชนิดมากเกินไป หรือข้ามสกุลมากเกินไปนะคะ ก็จะทำให้โอกาสประสบความสำเร็จนั้นน้อยไปด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนักปรับปรุงพันธุ์นะคะ จะต้องมีความเข้าใจถึงลักษณะทางพันธุกรรมนะคะจำนวนและขนาดของโครโมโซมของพ่อแม่พันธุ์ด้วยนะคะ เพราะว่ากล้วยไม้ที่จะสามารถผสมพันธุ์กันได้นั้น ควรจะมีจำนวนโครโมโซม หรือขนาดโครโมโซมนั้นใกล้เคียงกันหรือเท่ากันนะคะ ก็จะทำให้โอกาสที่จะประสบความสำเร็จในการปรับปรุงพันธุ์นั้นก็จะมีมากขึ้นด้วยนะคะ นักปรับปรุงพันธุ์จะต้องมีการวางแผนนะคะว่าอยากจะได้ลูกผสมที่มีลักษณะอย่างไรนะคะ แล้วก็ทำการคัดเลือกพ่อแม่พันธุ์ แล้วในบางครั้งอาจจะต้องมีการเป็นนักวาดฝันและจินตนาการสักนิดนึงนะคะว่า เมื่อเราเอาต้นพ่อและต้นแม่คู่นี้มาเจอกันแล้ว ลูกที่ได้ควรจะมีลักษณะอย่างไรนะคะ ก็นักปรับปรุงพันธุ์ก็จะต้องเป็นคนที่มีจินตนาการ แล้วก็มีความวาดฝันอยู่ในระดับหนึ่งนะคะ ปัจจัยที่มีผลต่อความสำเร็จในการปรับปรุงพันธุ์กล้วยไม้นะคะ ก็จะมีเรื่องของขนาดดอกนะคะ ในบางครั้ง ดอกพ่อหรือดอกแม่พันธุ์มีขนาดที่แตกต่างกันมากก็จะมีผลต่อความสำเร็จในการปรับปรุงพันธุ์ด้วยนะคะ หรือในบางครั้งนะคะ ต้นสมมุตินะคะว่าเป็นต้น A และต้น B นะคะ เราเอาต้น A เป็นแม่เอาต้น B เป็นพ่อ ไม่สามารถผสมพันธุ์กันได้ อาจจะเนื่องมาจากพันธุกรรมภายในของต้น A ไม่เหมาะสมนะคะ แต่ถ้าเราสลับเอา B เป็นแม่แล้ว A เป็นพ่อ โอกาสที่จะประสบความสำเร็จก็อาจจะมีขึ้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นในลักษณะแบบนี้นะคะ การสลับพ่อแม่นั้นศัพท์ภาษาอังกฤษจะเรียกว่า reciprocal cross นะคะ นอกจากนั้นแล้วนะคะ อีกสาเหตุหนึ่งที่จะทำให้การปรับปรุงพันธุ์นั้นประสบความสำเร็จได้ก็คือเรื่องความสมบูรณ์ของต้นนะคะ โดยเฉพาะต้นแม่เนี่ยมีความสำคัญมาก เพราะว่าต้นแม่จะเป็นต้นที่ต้องถือฝักนะคะ หรือว่าถือผลของกล้วยไม้เนี่ยเป็นระยะเวลาที่นานอยู่ชนิดของกล้วยไม้นะคะ แต่โดยทั่วไปแล้วเนี่ยต้นแม่จะต้องมี ความสมบูรณ์อยู่มากพอสมควรนะคะ และอีกปัจจัยหนึ่งนะคะที่มีความสำคัญมากก็คือสภาพแวดล้อมในขณะที่ต้นแม่ถือฝักหรือตั้งท้องอยู่นะคะ อากาศไม่ควรจะร้อนเกินไปนะคะ แล้วก็สิ่งที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องฝนนะคะ ในบางครั้งฝนที่ตกลงมาแรงหรือน้ำฝนอาจจะไปขังอยู่บริเวณปลายยอดของฝักนะคะ หรือไปกระแทกโดนเข้ากับฝัก ก็จะทำให้ฝักเกิดบาดแผล มีโรคเข้ามาทำลายได้นะคะ อันนั้นก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่คำนึงถึงด้วยในการถือฝักของต้นแม่พันธุ์นะคะ ท่านได้ทราบถึงกระบวนการวิธีการปรับปรุงพันธุ์กล้วยไม้มาเป็นพอสังเขปแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าวิธีการปรับปรุงพันธุ์กล้วยไม้นั้นไม่ได้ยากอย่างที่คิดไว้นะคะ แต่ในลำดับต่อไปนะคะ ดิฉันจะมากล่าวถึงวิธีการคัดเลือกพ่อแม่พันธุ์ทำอย่างไรที่จะมีวิธีการคัดเลือกพ่อแม่พันธุ์ เพื่อให้ได้ลูกผสมที่ออกมาสวยงามอย่างที่ท่านตั้งใจไว้นะคะสำหรับในตอนนี้สวัสดีค่ะ